สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปมาฝากกันนะคะ กับเอ่อ อีแตนหกล้อดำนะคะ รุ่นจัมโบ้แลมโบ้เครื่องยนต์นะคะ ก็สเปครายละเอียดคุณลักษณะของตัวสเปครถรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะ ตัว อะไหล่ในส่วนประกอบของตัวเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะจะเป็นหนุ่มจัมโบ้แลมโบ้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ของ อีซูซุ แปดสิบแปด JB สี่ นะคะ ตัวนี้ไม่เทอร์โบนะคะ ก็เป็นเครื่องของ อีซูซุ นะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลาท้ายคานหน้าของ อีซูซุ นะคะ หนึ่งร้อยสิบแปด น็อตนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวระบบเกียร์สายนะคะ เกียร์สาย แล้วในตัวเป็นพวงมาลัย power ค่ะ แล้วก็สเปคความสูงความกว้างแล้วก็ความยาวของเขานะคะ ก็คันนี้กระบะจะยาวอยู่ที่ สี่เมตรนะคะ รวมหัวที่นั่ง เฉพาะตัวกระบะจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบห้านะคะ แล้วก็ความสูงจะอยู่ที่เมตรห้าสิบ กระบอกดั้มเราจะใช้เป็นกระบอกดั้มหกตันนะคะ แหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนนะคะ เราก็จะเสริมหนาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เกี่ <clears throat> ยวกับงานเชื่อมนะคะ กับระบบช่วงล่างของเรานะคะ ก็โครงสร้างแน่นงานเชื่อมเนียนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กับอีแตนของอู่อนันต์การช่าง กับคอนเซปต์งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางหกนิ้วค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ slow นะคะ slow สาม แอล นะคะ low high ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังเก็บลมนะคะ แล้วก็ ชุดระบบแต่ลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ฝากนะคะ เกียร์ลูกหน้าก็จะเป็นเกียร์ของ Isuzu Elf นะคะ Isuzu Elf ฝาใหญ่ติดมากับเครื่องเลยนะคะ เกียร์ลูกนี้ ค่ะ แหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนเหล็กรางหกนิ้วค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ กับการจัดวางระบบงานช่วงล่างของเรานะคะ ก็ น็อตเราจะจับยึดชิ้นส่วนอะไหล่แต่ละจุดนะคะ เพื่อที่ มีปัญหานะคะ เราก็จะสามารถแก้ไขได้ตรงจุดนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเพลาท้ายของ อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบนะคะ ยางคู่หน้าคู่หลังนะคะ ก็จะเป็นยางกระทะขอบสิบหกยางหน้าเจ็ดร้อยยางหลังเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มิเนียมของเรานะคะ ก็จะเป็นมิเนียมหนาเกรดขนาดสองมิลเลยนะคะ มีไส้ในรองรับถึงสองชั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวบุบ รับประกันความเงาคงทนที่ห้าปีเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอมาในแบบไม่ใหญ่มากนะคะขอแบบกระทัดรัดมาแต่ก็ขอเป็นในระบบของเครื่องยนต์มานะคะ ไฟท้ายไฟส่องสัญญาณจราจรนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลายเลสท่อเสียนะคะ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรกลมซาลาเปาแบบดูดอากาศนะคะของ หกล้อเรานะคะ ถังน้ำมันนะคะก็จะเป็น รุ่นนี้นะคะก็จะเก็บบรรจุน้ำมันได้อยู่ที่ประมาณแปดสิบลิตรนะคะ ระบบไฟหลังคาอุปกรณ์ตกแต่งครบชุดค่ะแล้วก็นี่เราออกแบบมานะคะสำหรับตัว ขาค้ำกระบังเซฟเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการยกดัมให้ดูนะคะกับตัวนี้ค่ะแลมโบ้อีสานหล่อพร้อมลุยนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเกษตรของ รถอีแตนนะคะก็เราขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้กับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะคะก็อยากให้แวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะ เราควบคุมงานนะคะจากประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาผลิตกับรถของเรานะคะ จึงมั่นใจได้ในโครงสร้างที่สมส่วนสมดุลทุกการจัดวาง แล้วก็การออกแบบการจัดวางในแบบงานที่ เป็นเอกลักษณ์ของอู่อนันต์เรานะคะ ก็สโมสรนี้นะคะเป็นของทางลูกค้ามานะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถบรรทุกได้อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ตันนะคะ อ๋อโทษทีค่ะไม่ใช่ค่ะ แปดถึงสิบสี่ ตันนะคะเพราะว่าเป็นกระบอกดัมหกตันนะคะเราเคยมีข้อมูลมาที่ลูกค้าขนทรายที่สิบสี่ตันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระบอกดัมหกตันนะคะแล้วก็ตัวคัสซีนะคะเราก็จะเซดามดามเหล็กด้านในให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ ระบบการเดินสายแป๊บคู่ของเรา นะคะ แล้วก็ในส่วนของแหนบแล้วก็แนวเชื่อมนะคะ ท้ายค่ะ รถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะก็ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานแล้วก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะคะทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชมรมนะคะ เรามีให้ชมกันอัปเดตผลงานกันทุกวัน กับอีกหนึ่งผลงานวันนี้ที่เราขอภูมิใจนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ทดสอบระบบเบรกแล้วก็ลองวิ่งดูติดเครื่องแล้วลองวิ่ง นะคะกับหนุ่มจัมโบ้ลัมโบ้ของเราคันนี้ ก็ความเร็วของเขานะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเราจะเก็บคลิปภาพการวิ่งมาให้ชมนะคะ อ่า ก็เป็นระบบการทดสอบนะคะภาคสนาม ของเราอีก ขออีกรอบหนึ่งนะคะกับหนุ่มจัมโบ้ลัมโบ้ของเรา ตี